สวัสดีเด้อจ้าพี่น้อง มื้อนี้ยายมองสิพามาเบิ่งบักม่วงพันธุ์เพชรอุบลที่ยายมองปลูกไว้เกือบสามเดือนแล้วเนาะจ้าพี่น้อง เนี่ยจ้าพี่น้อง ยายมองอ่าปลูกตอนที่ยายมองกลับมาจากการไปเยี่ยมชมสวนเกษตรเพชรแพรวาเนาะจ้าพี่น้อง วันนี้อาจารย์เพิ่นก็พาชมสวนแล้วเพิ่นก็อ่าบอกวิธีปลูกไม้ผลทั่วๆไปเนาะจ้ะ อาจารย์เพิ่นก็ว่าการปลูกไม้ผลทั่วๆไปก็คือปลูกคือกัน ที่ดีที่สุดก็คือให้ปลูกหลังฤดูฝนหรือก่อนฤดูฝน เพราะว่าต้นไม้เขาสิเจริญเติบโตดีเนาะจ้ะพี่น้อง เพิ่นว่าถ้าหน้าฝน ถ้าปลูกหน้าฝนนี่น้ำหลายฝนหลาย ต้นไม้สิบ่ค่อยใหญ่ มันสิขาดอากาศหายใจเนาะจ้ะพี่น้อง บัดนี้การปลูกไม้ผลบักม่วงหรือบักสีดาหรืออิหยังก็แล้วแต่ เพิ่นก็บอกว่าวิธีปลูกน่ะให้ขุดหลุมปลูกบ่ต้องรองก้นหลุมนี่จ้ะพี่น้อง ยายมองก็ทำตามเพิ่นเลย ได้พันธุ์มาปุ๊บยายมองก็ขุดหลุมปลูกบ่ต้องรองก้นหลุม เพิ่นก็บอกว่าให้ห่มด้วยฟาง ให้เอาขี้งัวแห้งโรยรอบๆ แล้วก็ให้ใช้โดโลไมต์ปรับสภาพดินเนาะจ้ะพี่น้อง เขาก็สิค่อยค่อยย่อยสลายฟาง แล้วก็ขี้งัวโดโลไมต์ก็สิเป็นอ่า โตที่เป็นแร่ธาตุในการปรับปรุงบำรุงดินเนาะจ้ะพี่น้อง แล้วเขาสิค่อยค่อยย่อยสลายขี้งัวไปนำ เขาสิบำรุงต้นไปนำ แล้วก็สูตรของอาจารย์นี่ก็คือเพิ่นใส่ปุ๋ยเคมีสูตรเสมอเด้อจ้ะพี่น้อง อาจารย์เพิ่นก็ว่าการใส่ปุ๋ยเคมีสูตรเสมอ เราใส่นิดเดียวหลังจากที่เราปลูกไปแล้วหนึ่งเดือน อ่า สารเคมีสิบ่ตกค้าง เพราะว่าเราใส่ด้วยปริมาณที่น้อย แล้วก็อ่า หลังจากที่ต้นไม้เขากินขี้งัวเป็นอาหารแล้ว เขาสิมีแร่ธาตุโดโลไมต์ในการปลดปล่อยปุ๋ยอีกเนาะจ้ะพี่น้อง เขาก็สิมากินปุ๋ยที่เราใส่ แต่ว่ายายมองนี่คือปลูกอินทรีย์ที่เอามาปรับใช้โดยการเฮ็ดปุ๋ยเองเนาะจ้ะพี่น้อง เพราะว่ายายมองบ่ได้เฮ็ด อ่า เฮ็ดไว้ขายเนาะ เฮ็ดไว้กินเอง ยายมองก็สิเรียนรู้ไปเรื่อยเรื่อยเอามาปรับใช้ในการเฮ็ดสวนเกษตรอินทรีย์ของยายมองเนาะจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวยายมองสิพาไปเบิ่งอีกต้นหนึ่งเด้อจ้ะ อันนี้คือบักม่วงเพชรอุบลต้นที่สองเนาะจ้ะพี่น้อง อาจารย์เพิ่นว่าถ้าปลูกปุ๊บ ปลูกใหม่ใหม่ปุ๊บ ถ้าว่าเขาติดผลก็บ่ต้องไปเด็ดออก ปล่อยเขา เราก็บำรุงเขาตามปกติ แต่ว่าถ้าเราปลูกไปเรื่อยเรื่อยดูแลไปเรื่อยเรื่อย พอเขาติดดอกติดผลแล้ว เขาสลัด เขาสลัดดอกสลัดผล นั่นแสดงว่า อ่า ต้นเขายังบ่ทันได้แข็งแรงสมบูรณ์เนาะจ้ะพี่น้อง เราก็บำรุงปกติก็คือใส่ปุ๋ยทุกเดือน ที่อาจารย์เพิ่นบอกว่าให้ใส่ปุ๋ยสูตรสิบห้านิดหนึ่งเด้อจ้ะ บ่ต้องหลาย ถ้าแม่นต้นส่ำนี้ก็ประมาณช้อนโต๊ะหนึ่งเนาะจ้ะพี่น้อง แต่ว่ายายมองใช้ ที่ยายมองใช้คือยายมองใช้แค่ตอนนี้คือ อ่า ปุ๋ยมูลไส้เดือนเนาะ แล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ฮอร์โมนนมสด ฮอร์โมนไข่เนาะจ้ะพี่น้อง อยากให้ต้นเขาแข็งแรง ยายมองก็สิใส่ปุ๋ยมูลไส้เดือนเป็นหลักกับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนาะจ้ะพี่น้อง ยายมองก็สิท่าเบิ่งว่าที่เขามีหน่วยนี่เขาสิเริ่มใหญ่ประมาณใดเนาะ ต้นนี้คือต้นที่สามจ้ะพี่น้อง ยายมองเอามาปลูกสามต้นจ้ะ มะม่วงเพชรอุบล ที่เห็นเขามีหน่วยหลายหลายแต่ยายมองก็บ่รู้ว่าเขาสิ อ่า ติดหน่วยอีหลีอะเท่าใด เพราะว่าเขาก็สิ ถ้าแม่นต้นเขาบ่ทันแข็งแรงสมบูรณ์นี่จ้ะพี่น้อง เขาก็สิค่อยค่อยสลัดไปเรื่อยเรื่อยเนาะ นั่นล่ะ อาจารย์เพิ่นก็บอกว่าให้ใส่ปุ๋ยสูตรเสมอทุกๆหนึ่งเดือน อ่า แล้วก็หลังจากที่พอเริ่ม อาจารย์บอกว่าให้ใส่ปุ๋ยนี่คือปุ๋ยกับพวกโดโลไมต์พวกแร่ธาตุขี้งัวนี่ โดโลไมต์กับแร่ธาตุขี้งัวนี่ ให้ใส่สองเทื่อต่อปีเท่านั้นเนาะจ้ะ คือหลังจากที่ปลูกแล้วก็ก่อน ก่อนถึงฤดูฝนเนาะจ้ะพี่น้อง พอถึง พอหลังจากพอฤดูฝนเข้ามาแล้ว อาจารย์เพิ่นก็บอกว่าเราสิบ่ใส่ขี้งัว บ่ใส่โดโลไมต์เนาะจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวยายมองสิพาไปเบิ่งมะม่วงเบาใต้ที่ยายมองเอามาปลูก นี่ที่เห็นอยู่นี่ก็คือมะม่วงเบาใต้เด้อจ้ะพี่น้อง ยายมองก็เอามาปลูกไว้แค่ต้นหนึ่งเนาะ แต่ว่าต้นที่สองที่ยายมองสิพาไปเบิ่งนั่นคือยายมองอะเอามาจากร้านค้าที่อยู่ในเมืองเนาะจ้ะพี่น้อง ดกดกจ้ะพี่น้อง มะม่วงเบาใต้ ปลูกง่ายดูแลง่ายเนาะจ้ะพี่น้อง ปลูกไว้ต้นเดียวก็บ่ทนกินดอกจ้ะพี่น้อง เขาก็เริ่มใหญ่ ใหญ่ไวจ้ะหน่วย อ่า ยายมองก็ ตัวใดที่มีหน่วยเนาะ ยายมองก็เริ่มใส่ฮอร์โมนไข่จ้ะพี่น้อง เบิ่งหน่วยเขาเริ่มใหญ่ละ นอก นอกนั้นยายมองก็บำรุงธรรมดาจ้ะ ปุ๋ยมูลไส้เดือน จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ฮอร์โมน น้ำหมักปลา ฮอร์โมนนมสด เดี๋ยวยายมองสิพาไปเบิ่งอีกต้นสุดท้ายที่ยายมองอ่าซื้อมาจากร้านในเมือง ต้นที่เห็นอยู่นี่คือมะม่วงเบาใต้ที่ยายมองซื้อมาจากต้นในเมือง ร้านค้าในเมืองเนาะจ้ะพี่น้อง จ้ะพี่น้อง บ่ทันมีผู้ใดมาเก็บกินอยู่จ้ะพี่น้อง ปกติมะม่วงเบาใต้เขาเอามากินเป็นบักส้มเนาะ เขาบ่เอาไว้ให้สุก แต่ว่านี่คือเขาสิเริ่มเหลืองแล้วจ้ะพี่น้อง อยู่นี่อยู่บ้านยายมองมีแต่ผู้เฒ่าบ่ค่อยมีคนกินบักส้ม <laughs> นี่จ้ะพี่น้อง ปุ๋ยที่ยายมองใส่เป็นหลักๆ สรุปอีกทีหนึ่งคือ ปุ๋ยมูลไส้เดือน จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง แล้วก็ถ้าเขาเริ่มมีดอกมีหน่วยยายมองก็ใส่ฮอร์โมนไข่เนาะจ้ะ หลักๆก็ใส่ฉีดทางใบนำก็คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง แล้วก็ฮอร์โมนน้ำหมักปลาสมุนไพร